ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช้างพลายแก้วผม พาพลายแก้วมาเล่นน้ำครับผมวันสงกรานต์วันที่ 14 เข้ามาดูก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พี่พลายแก้วหล่อมากเลย งานสวยด้วยครับวันนี้ นี่ครับพามาพ่นน้ำครับผม ไหนน้ำหมดแล้วบ่ น้ำยังไม่เติมเลยครับผมยังน้ำยังไม่เติมเลยครับ ยกเร็วพายแก้วพ่นพายแก้วร้อนแล้วพายแก้วร้อนแล้ว แก้วร้อนมากเลยครับจังหวะนี้ นี่ก็แม่มาลัยครับ แม่มาลัยเงินครับผม นี่คุณพ่อคุณแม่ใจดีให้ทิป พี่พายแก้วครับผม รถเยอะมากแล้วตรงนี้ หาที่ถ่ายยากอยู่ครับผมรถเยอะมากเลย แม่มาลัยวิ่งหนีแล้ว <laughs> ไปแล้วแม่มาลัย ครับคนเยอะมากครับวัดสมาน ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วผมพรุ่งนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วครับ <laughs> แม่มาลัยพ่นน้ำแล้วแม่มาลัย ทีนี้พายแก้วก็จะพ่นด้วยครับผม เอาพายแก้วว่าไงพายแก้วพายแก้วจะพ่นน้ำไหมพายแก้ว พายแก้วสวัสดีแล้วครับตรงนี้ น้ำหมดพายแก้วอดพ่นแล้วครับน้ำหมดแล้ว มีคุณพี่ใจดีครับพี่บ่าวใจดีให้ ทิปพี่พายแก้วผมขอบคุณครับ คนเยอะมากแล้วผม คน เปียกเลยครับผมจังหวะนี้ พี่พายแก้วพ่นน้ำหนักมากเลย แม่มาลัยพ่นน้ำอีกครับจังหวะนี้ เดี๋ยวน้ำก็มาครับเดี๋ยวน้ำก็มา เดี๋ยวพี่พายแก้วก็ได้พ่นน้ำแล้ว พ่อควานผมหยองครับพ่อควานผมหยอง พ่อควานแม่มาลัยครับ <laughs> พี่พายแก้วพ่นน้ำอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ฝากติดตามช่อง YouTube แม่มาลัยด้วยนะครับ มาลัยเงินนะครับผม ตัวนี้เป็นแม่มาลัยเงินเป็นพี่ของพายแก้วครับ นี่พายแก้ว ตัวสูงมากเลยครับ พี่พายแก้ว แม่มาลัยพ่นน้ำแล้วครับแม่มาลัยพ่นน้ำ สงกรานต์มาเล่นกันครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ววัดสมาน มีคุณพ่อคุณแม่ใจดีให้ทิปกับให้รางวัลช้าง รางวัลก็คือ ให้ช้างกินครับผม กินอ้อย รถเยอะมากเลยครับผม นี่เถ้าแก่เราก็ยืนตรงกลางนะครับเถ้าแก่เราเสื้อขาวๆครับผม สาดน้ำใส่รถแล้วพี่แม่มาแล้วครับผม แดดร้อนเล่นน้ำกันครับจังหวะนี้ แม่มาลัยร้อนแล้วแม่มาลัย ร้อน <laughs> ร้อนอย่างเดียวเลย คนเยอะมากเลยผมคนเยอะมากเลยวัดสมาน ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ นะครับผม พรุ่งนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วครับผม โอ้รถเป็นขบวนเลยรถ ติดยาวเลยจังหวะนี้รถเยอะมาก ครับรถเยอะมากเลยทุกคนนะครับ นี่ครับจะให้มาดูพี่ไผ่แก้วกับแม่มาลัยครับผม พ่นน้ำแล้วจังหวะนี้ ร้อนร้อนครับร้อนร้อน ร้อนร้อนก็เล่นน้ำครับผม แม่มาลัยอาบน้ำอย่างเดียวแม่มาลัย ต้องพ่นแล้วจังหวะนี้ <laughs> โอ้พายแก้วพายแก้วเล่นน้ำหน่อยพายแก้ว สาดน้ำหน่อยเร็ว <laughs> พายแก้วสาดน้ำเลยพายแก้ว นี่คุณแม่หมูแล้วนะครับ <laughs> คุณแม่หมู รถเยอะมากเลยครับ โอ้รถเต็มลานแล้วผมรถ นี่ครับบ่าวกิจครับผมบ่าวกิจ ควานของแม่มาอะไรครับ พี่ควาน น้ำไหลน้อยมากเลย รถติดยาวมากเลยครับจังหวะนี้
ติดยาวมากเลยวันนี้
<laughs>
5-6 โมงเย็น
ครับผม
ค่อยๆเดินเข้าไป